คะมีคดีใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อนที่เป็นคดีจ้างวานฆ่านะคะ ตอนนี้เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นที่ศาลจังหวัดตรังมีคำพิพากษาโทษประหารชีวิตนายกเทศมนตรีตำบลวังวิเศษจังหวัดตรัง ในคดีจ้างวานฆ่าแกนนำเรียกร้องที่ดินทำกินเมื่อ 2 ปีก่อนค่ะ ส่วนมือปืนกับผู้ใหญ่บ้านที่ร่วมวางแผนศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตค่ะ ครอบครัวนายสมศักดิ์อ่อนชื่นจิตหรือทนายว่าวแกนนำเรียกร้องที่ดินทำกินสวนปาล์มหมดสัมปทาน ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตเมื่อ 2 ปีก่อน เดินทางไปเคารพศพนะคะ ซึ่งในเวลานี้ยังเก็บอยู่ที่วัดเขาพระวิเศษตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง หลังเมื่อวานนี้ศาลจังหวัดตรังได้มีคำพิพากษาประหารชีวิตนายชรินรัตน์ครุฑธิราชนายกเทศมนตรีตำบลวังวิเศษซึ่งเป็นจำเลยในคดีจ้างวานฆ่าและพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนายเฉลิมวุฒินกรู้รักหรือผู้ใหญ่พัวอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10และนายสรัญยูเกื้อบุญส่งซึ่งเป็นมือปืนที่ลงมือก่อเหตุ นางวรรณาอ่อนชื่นจิตภรรยาของผู้เสียชีวิตซึ่งเดินทางไปรับฟังคำพิพากษาด้วยเมื่อวานนี้นะคะ ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ศาลได้มอบความยุติธรรมให้กับครอบครัวแล้ว ศพของสามียังคงเก็บอยู่ที่วัดเพราะคำพิพากษาที่ออกมายังเป็นเพียงศาลชั้นต้นยังต้องต่อสู้ใน2ศาลคือศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา สำหรับนายสมศักดิ์หรือทนายว่าวเป็นนักเคลื่อนไหวเรียกร้องที่ทำกินสวนปาล์มน้ำมันหมดสัมปทานให้กับคนจนถูกยิงเสียชีวิตเมื่อปี 2564 ที่ตำบล วังมะปรางอำเภอวังวิเศษนะคะต่อมาตำรวจได้จับ นายกเทศมนตรีตำบลวังวิเศษในฐานะผู้จ้างวานฆ่าพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านที่ร่วมวางแผนและมือปืนที่ก่อเหตุได้ค่ะ